สวัสดีไดอารี่ วันนี้มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมาย แต่มีอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าผมควรจะบันทึกเอาไว้ ทำไมน่ะเหรอ นั่นสิ ทำไม แต่ยังไงซะ ผมก็จะบันทึกสิ่งนี้ต่อไป ถึงแม้จะไม่มีเหตุผลก็เถอะ ในเช้าวันอังคารที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2562 ผมตื่นขึ้นมาในเวลา 7:25 น.และรู้สึกเคืองๆที่ตาด้านขวาเล็กน้อย ผมหยิบสำลีออกมาเช็ดและพบว่ามันคือขี้ตาที่แห้งจากน้ำตาที่ไหลเมื่อคืนนี้ ซึ่งมันเป็นปกติสำหรับคนที่ใส่ตาปลอมอยู่แล้ว ผมลุกขึ้นมาจากที่นอนและรู้สึกเมื่อยที่คอเป็นอย่างมาก ผมก้าวออกจากที่นอนด้วยเท้าขวา จากนั้นก็ซ้าย แล้วก็ขวา และสลับกันไปจนไปถึงห้องน้ำ ผมก้าวเข้าไปในห้องน้ำด้วยเท้าซ้าย แล้วก็ขวา แล้วก็ซ้าย และหยุด ฉันว่าฉันลง detail เยอะไปละ คงไม่มีใครอยากจะรู้ทุกอย่างที่ฉันทำขนาดนั้นหรอกนะ โอเค งั้นช่างหัวเรื่องที่ได้รับรู้มาก่อนหน้านี้ แล้วเรามาเริ่มกันใหม่โดยที่ไม่มี detail ที่ไม่มีใครอยากรู้กันดีกว่า <coughs> เรื่องราวเริ่มต้นในเช้าวันหนึ่งที่แสนสดใส ผมพบกับประสบการณ์ที่น่าประหลาดใจซะจนอยากจะเอามาเล่าให้ใครสักคนได้รับรู้ และจบ อะไร พวกคุณสนใจด้วยเหรอว่าผมจะเล่าเรื่องอะไร ไม่ เพราะฉะนั้นนี่คือการเล่าแบบไม่มีรายละเอียดใดๆที่ไม่มีใครสนใจเลย That's it. ทีนี้จะเป็นการเล่าแบบลงรายละเอียดที่ไม่สนว่าใครจะสนใจอยากรู้หรือไม่ และจบ และเรื่องที่จะเล่าก็มีแค่นี้ ลาก่อน ไดอารี่ ถ้าคุณยังดูอยู่และสนใจจริงๆว่าผมเล่าเรื่องอะไรไปเมื่อกี้ ก็กด subscribe สิ